สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้านี้วันอาทิตย์แล้วนะคะ เริ่มต้นวันหยุดที่ใครหลายคนบอกว่าจริงๆไม่ค่อยชอบวันอาทิตย์
อืม
พรุ่งนี้วันจันทร์
โอ้ <laughs> แต่สำหรับเรานั้นทุกวันเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเรามาเสิร์ฟข่าวหน้าจอทีวีเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมและเช้าวันนี้ค่ะวันอาทิตย์ที่
อืม
สี่ พฤษภาคมนะคะถ้าเกิดว่าใครอยู่บ้านพร้อมกันกับครอบครัวหลังจบข่าวเราเปิดรายการนี้ให้กับน้องๆดูได้เลยค่ะ น่ารักมากเจ้าเต้าชาบู
โอ้โห ชอบตามน้องไปดูอ่ะ
โอ้
อยากรู้ว่า
เด็กอะไร น่าดู
สัปดาห์นี้จะไปทำอะไร
นี่เขาไปเป็นเด็กฝึกงานอ้าวตายแล้วน้องบอกยากเกินไปหัวร้อนแล้วด้วยลูกเออดื่มนมสักหน่อยเพิ่มพลังค่ะวันนี้นะคะพาเขาไปเป็น
อืม <laughs>
game designer
อ๋อโอ้โห
น้องชอบเล่นเกมไม่ใช่เหรอลูกมาดูหน่อยว่าคนที่เขาผลิตเกมน่ะเขาทำยังไงค่ะแล้วหลังจากนั้นพาไปเที่ยวน้องพาไปเที่ยวในโซนพาไปทำสลามเหนียวหนึบ
เออ ฮะ
สลามที่เขาเด็ก
อ๋อที่เด็กๆเขาชอบเอามาปั้นเล่นใช่ไหม
สมัยเราอ่ะดินน้ำมันพี่บอล
เออ
สมัยพี่ต้นดินโคลนดินเหนียว
เดี๋ยวนี้เขาเป็นเหมือนกับดินน้ำมันสังเคราะห์
เออเป็นสลามแล้วทำเองได้แต่อย่าให้ติดหนังหัวนะลูก
อืม <laughs> เอาออกยากเลย
โกนอย่างเดียวนะลูกนะ เออดีๆเนี่ยว้าวแล้วเป็นศูนย์สลามยิ่งใหญ่เลยค่ะมารอดูกันว่าสลามทำยังไงน่าสนุกดีจริงโอ้โห ทำเป็นแผ่นใหญ่ได้เลยหลังจบรายการข่าวเจอเลยค่ะกับรายการนี้หนูทดลอง Little Explorer กับน้องเต้าชาบูนะคะ
อืม ครับ
ส่วนสี่โมงเย็นเป็นต้นไป อยากให้ดูจริงคุณผู้ชมสัปดาห์นี้
อืม
ปริศนาพยากรณ์ของเราสี่โมงเย็นเป็นต้นไปถ้าใครยังไม่เคยดูลองเปิดหน่อยนะจะได้เห็นว่าทนายไพศาลที่เดือดลุยดุ เอาเข้าจริงน้ำตาไหลง่ายมากนะคุณผู้ชมแล้วสัปดาห์นี้เรื่องที่ทนายไพศาล
อื ม
ไม่เคยบอกใครมาก่อน แต่หมอลักษณ์ฟันธงออกมาจากดวงวันเกิดเขามันจะเป็นยังไงมารอติดตามได้เลยค่ะหมอลักษณ์แจกเลขแม่นนะบอกไว้ก่อนนะ
อืม เหรอ
ไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้แจกหรือเปล่าอ่ะคุณผู้ชมมารอติดตามกันได้เลยปริศนาพยากรณ์สี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ครับ
ส่วนอีกหนึ่งรายการวันนี้ชีพจรลงพุง โอ้เขาย้ายเวลามาออกอากาศวันอาทิตย์แล้วนะพี่บอล
อืม
ย้ายมาสัปดาห์นี้วันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงสิบห้า ถึงเที่ยงตรงนะคะก่อนที่เราจะดูข่าวเที่ยงว้ายเค้ก น่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้โห ของหวานนี่เหมาะกับเรา
ใช่เบเกอรี่แล้วก็ไปตามตรอกนี่อร่อยตามตรอกบอกเลยว่าจึง
เออ
ร้านไหนอ่ะ
โอ้โห แต่ละอย่าง โอ้ยแล้วสองสาวพาไปกินนี่กินกันไม่กลัวอ้วนเลยนะ
โอ้ น่ากินมากๆเลยนะคะเออแอนนาเสืองามก็สวยจริงๆนะคะคุณผู้ชมอ่ะมารอติดตามได้เลยว่าวันนี้เขาจะพาไปกินกันที่ไหนกับชีพจรลงพุง
อืม
สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีย้ายมาอยู่วันอาทิตย์แล้วนะคะ
ครับ
พี่กิ้งว่าตลาดเนี้ยมันคุ้นพี่บอล
เหรอ
ตรอกที่เขาพาไปกินน่ะ
เอ๊ะ
พี่กิ้งว่าใช่
ที่ไหนนะ
แถวแถวบ้านเราเนี่ยที่เราไปกินกันนางเลิ้งอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออพี่กิ้งดูทรงแล้วคิดว่าใช่
อ๋อ อ่า ที่สองสาวพาไปใช่ไหมฮะ
โอ้ยอยากไปตามเลยอ่ะ
เออต้องหาเวลาไปอีกรอบแล้ว เพราะว่าไปทีไรก็อิ่มกลับออกมาจากตรอกตลอดเลย
เนาะ ถนนเขาทำเสร็จยังอ่ะ
ตรงนั้นเหรอ
เออ
ตรงนางเลิ้งจอดได้อยู่นะ
ไม่หมายถึงพี่กิ้งเห็นเขามีปิดถนนบางช่วงอ่ะตอนนี้เขาทำเสร็จยัง
อ๋อ ยังไม่เสร็จครับ
อ๋อเหรออยากกินคุณผู้ชมไปไหมล่ะ
อืม ไปด้วยกัน
อืม
นะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์ระทึกช่วงเช้าวันนี้กันหน่อยนะครับ ที่ทะเลสัตหีบคุณผู้ชม เป็นเรือยอชต์รุ่นคลาสสิกนะฮะ อายุเนี่ยเป็นร้อยปีเลย แต่จู่ๆเกิดไฟไหม้ลุกท่วมขึ้นมาครับ โอ้โห
โอ้
ดูจากภาพมุมสูงฮะ
เฮ้ยกลางทะเลนะนั่นน่ะ
เกิดขึ้นกลางทะเลน้ำลายล้อมแบบนี้ แต่ว่าไฟปะทุขึ้นบนเรือนะครับคุณบอบนะครับ เพื่อจะหาสาเหตุของเพลิงไหม้ แล้วก็จะได้หาทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย อันนี้ถือว่าโชคดีมากที่เจ้าที่ควบคุมไฟเอาไว้ได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าบางเหตุการณ์เนี่ยไหม้เรือทั้งลำเลยนะ
อ๋อ
อืม
ว้ายเสียดายเนาะ
ครับ
พาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งไฟค่ะครั้งนี้ไม่ได้อยู่ในน้ำแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นไฟที่ลุกพรึบพรับขึ้นมากับรถมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ
อืม
ไฟไหม้ค่ะพี่ ซอยหนึ่งค่ะจะสัตว์วัดเหนือ
เรื่องกู้พงกู้ภัยเห็นไหมไปในจุดที่ถ้าเป็นคนเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เข้าไปอาจจะเดินไม่สะดวก แต่เป็นหุ่นยนต์ที่ถอดแบบมาจากน้องหมาเนี่ยเขาจะเดินได้แบบ
ค่ะ
ไม่ว่าจะแคบจะขรุขระจะยังไงมุดอุโมงค์ขึ้นเนินเขาทำได้หมดเลย
เดินได้หมด และไม่เจ็บเท้าด้วยเออถ้าเป็นน้องหมาเคนายบางตัวก็ได้รับบาดเจ็บไปแล้วก็สุ่มเสี่ยงนะคะโอ้ล้ำล้ำจริงผลิตเยอะๆนะเดี๋ยวเผื่อไทยไปขอซื้อ
อืม ครับ อืม <laughs> ไม่ต้องทำเองเนาะ
ไม่แต่จริงๆอ่ะบ้านเราเองก็มีทีมนักผลิตที่อย่างหุ่นยนต์กู้ภัยอ่ะไปชนะอันดับโลกนะพี่บอล
ใช่ เออ เราต้องช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนนะ
เออ แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแบบออกมาเป็นข่าวแบบนี้สักเท่าไหร่ไงเออต้องช่วยกันสนับสนุนจริงๆค่ะแค่หุ่นยนต์เชิดสิงโตอุ้ยคนมุงดูกันใหญ่เลยอ่ะ
อืม ครับ เออ เขาน่ารักไงเห็นไหม
นี่แสดงว่าคนชอบแล้วล่ะ
ทักทายเนี่ย พี่วันว่าถ้าไปขอมือเขาให้ได้นะ
พี่กิ้งอยากให้บ้านเราทำหุ่นยนต์หมูเด้งก็ได้อะ
เออ
เออตัวหนาๆอวบๆหน่อยนะคะน่ารักดีจริงๆเอากลับมาบ้านเราค่ะเดี๋ยวจะพาไปที่เชียงใหม่ช่วงนี้เชียงใหม่เองเขาก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวแหละเพราะว่าพอเป็นหน้าร้อนแต่ฝนมันตกอุ้ยเช้าๆมีหมอกนะคุณผู้ชมตามแหล่งทิวเขาเอ่อทิวเขาเนี่ยไปนอนเที่ยวแล้วก็รู้สึกว่าได้สัมผัสอากาศเย็นสบายคล้ายหน้าหนาวเลยแต่กลายเป็นว่ามีคนที่เขาตั้งใจจะทำลายการท่องเที่ยวหรือเปล่าคะเพราะว่าเห็นนักท่องเที่ยวหิ้วกระเป๋ามานับเงินเตรียมจะซื้อของพวกวิ่งกระชากเอาไปเลยค่ะ
ครับ อืม
ก็เอามาฝากกัน
ครับ
ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ถ้าคุณผู้ชมอยากฟังย้อนหลังก็ไปได้เลยนะคะ มีอยู่ที่ YouTube อมรินทร์ทีวีค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าไปดูที่กาฬสินธุ์กันหน่อยวอนพี่ตำรวจในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ช่วยแม่ลูกอ่อนบ้านนี้หน่อย อยู่บ้านกับลูกดีๆ เจอวัยรุ่นจากไหนไม่รู้ เอาหินมาขว้างใส่บ้านกระจกหน้าต่างแตกเพล้งกระจัดกระจายไปหมดเลยครับ
เถลิงถวัลยราชสมบัติ ทศมะสมัยเรืองจรัส พระเกียรติทะเกริกเกียรติชัย เสวตฉัตรสวัสดิพไทย พ้องชนสกลไกร แซ่สองกึกก้องปัทพิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด และบริษัทในเครือ
ผมนมวัวครับ ในนมวัวเนี่ยก็มีแลคโตส ก็คือไอ้หนูพวกเนี้ยครับ ลองนี่เมจิแลคโตสฟรี อร่อยดื่มง่ายไม่มีแลคโตส นมเมจิแลคโตสฟรีโฉมใหม่แบบกล่อง
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวียซูเปอร์ซีพลัสสูตรใหม่ ที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย สาม สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ใหม่นีเวียซูเปอร์ซีพลัสนีเวีย is for skin
ใหม่แอนลีนแลคโตสฟรี ดื่มอร่อยได้ทุกที่ทุกวัย ได้ประโยชน์แบบแอนลีน ดื่มเลย
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
แอฟเต็มที่กับทุกเรื่อง แอฟเลือกใส่ใจตัวเองทุกวัน ด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานะและซิงค์ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวัน ดื่มแบรนด์รังนกแท้
ใหม่แอนลีนแลคโตสฟรี ดื่มอร่อยได้ทุกที่ทุกวัย ได้ประโยชน์แบบแอนลีน ดื่มเลย
โอเคครับ
เมื่อทีมงานชอบแล้ว แต่น้องเขา
ขออีกสิบ take ได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ ฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลิน ช่วยบำรุงผิวสวย
วันดีๆ ขอแค่มีเนสกาแฟเรดครับ แก้วนี้ก็พอ
นม ยู เอช ที ตราหมี พรีไบโอพลัส ดี เอช เอ
หยุดก่อนครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมี มี ดี เอช เอ
การกล้วย Live Experience จองบัตรได้แล้ววันนี้ทาง Ticket Melon
บ้านและสวน Shopping Week งานนี้มีคนอยากช็อป เราก็หาคนอยากขาย ทั้งเฟอร์นิเจอร์ ของแต่งบ้านต้นไม้ เครื่องใช้ไฟฟ้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ Impact เมืองทองธานี อยากขายโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
นม ยู เอช ที ตราหมี พรีไบโอพลัส ดี เอช เอ
หยุดก่อนครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี ดี เอช เอ
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
วันดีๆ ขอแค่มีเนสกาแฟเรดครับ แก้วนี้ก็พอ
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น ยู เอช ที แคลเซียมสูง
ลูกหลานเราคนใกล้ตัวเราไม่มีการศึกษาเราจะอยู่ยังไงคะก็กลับมาดูว่าเราช่วยอะไรได้มากแค่ไหนคุณภาพมันไม่ใช่แค่การที่เด็กถือกระเป๋าก้าวเท้าเข้าไปในโรงเรียนทรัพยากรคุณครูเป็นยังไงสถานที่ศึกษาเป็นยังไงเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เทคโนโลยีที่สำคัญ ที่เหมือนกับจะไกลตัวทำได้ยากจับต้องยากแต่จุ๋มว่ายังไงมันก็ต้องเริ่มวันนี้
มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect อี ดี องค์กรที่เชื่อมโยงทุกความร่วมมือเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทยให้ยั่งยืนชวนทุกคนมาร่วมบริจาคเงินสมทบทุนให้โรงเรียนที่ขาดแคลนทั่วประเทศเพื่อนำไปซื้อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กให้น้องๆเข้าถึงแหล่งความรู้อย่างเท่าเทียมบริจาคถึงโรงเรียนโดยตรงได้แล้ววันนี้ที่ คอนเน็กซ์ อี ดี ดอท โอ อาร์ จี ผู้บริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่า
ขอชุด
ชุดชุด
ชุดสุดคุ้ม
เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ทั้งชุดเบอร์เกอร์และชุดไก่ทอดกรอบอร่อย จะชุดไหนก็คุ้มเลือกอร่อยได้ทุกวันชุดสุดคุ้มเก้าสิบเก้าบาทที่แมคโดนัลล์
เด็กๆรู้นมคาร์เนชั่น ยู เอช ที แคลเซียมสูง
ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ
อาจจะทัน
ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้าเปิดวันเปิดแบรนด์
ลดแรงเจ็ดวันสองขวดละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทถึงเจ็ดพฤษภาคมนี้รีบสั่งเลยที่ เซเว่น Delivery
ธรรมชาติพัฒนา เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงส์ไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
หกโมงสี่สิบสามนาทีนะครับคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้ไปร่วมงานแห่นาคที่โคราชกันหน่อยดีกว่าโอ้ยงานบุญคนร่วมปุ๊บบุญจะใหญ่เอายังไง
ไปงานแห่นาคไงชอบไปลำหน้านาค
โอ้โห รำหน้านาคนะครับแต่ว่าครั้งนี้ไปร่วมงานบุญเนี่ยแต่ว่าคนต้องแตกฮือกันไปเพราะว่ามีหนูน้อยคนหนึ่งคุณผู้ชมเขาทำลูกโป่งสวรรค์หลุดมือแล้วลูกโป่งเนี่ยมันลอยไปแตกใส่รังผึ้งตุ้มทีเดียวผึ้งตกใจฮะหลังจากนั้นแตกรังออกมาไล่ต่อยคนที่มาร่วมงานครับ
ว้าย
คนเดียวเนี่ยเกือบร้อยตัวหายใจไม่สะดวกเลยเจ้าภาพงานต้องโทรเรียกเจ้าหน้าที่กู้ชีพเนี่ยมาพาตัวไปส่งโรงพยาบาลปากช่องนานาโดยด่วนเลยครับ
โอ้ยสงสารนะเพราะบางคนแพ้นี่ก็คือถึงตายได้เลยนะคะ
อืม ครับ
พาไปราชบุรีกันหน่อยแหมคุณผู้ชมเข้ามากัดกินใบมันสำปะหลังเขาซะขนาดนี้
อืม
ถามคำเดียวแมงอีนูนนี่กินได้ไหมคะ
เอาดิ อะไรนะ เอาที่นี่มันหนัก นี่มันจะไปไหน จริงเหรอ
ใช่ไหมล่ะแมงอีนูนน่ะ
ขอตั้งกระทะรอเลย
เลยอ่ะ
อืม
บ้านมีเยอะแยะแต่ว่ามาขึ้นบ้านเราอย่างเงี้ยถ้าใครเจอถึงจะเข้าใจนะคะไปดูอีกที่หนึ่งในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะแม่ลูกอ่อนผวาเลยคุณผู้ชมใครก็ไม่รู้มือไม่ดีปาก้อนหินเข้ามาในบ้านค่ะ
อืม อืม
ตั้งใจมาทำเลยอ่ะ
บรรจง
นี่
จอดรถย่างเข้าไปฟาดสิ
วัยรุ่นด้วยเพื่ออะไรอ่ะ
เออไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้า
เอ๊ะคุ้นไหม
อืม
ต้องเอาหุ่นยนต์สไปเดอร์แมนที่พี่บอลเอามาดูให้ตอนแรกอ่ะ
ปล่อยใยใส่มัน
อ๋อ
เออ
โอ้ย คนแบบนี้ทำไมผึ้งไม่ลุมต่อยนะ
เห็นใจนะ อืม เห็นใจชาวบ้านต้องอยู่แล้วต้องลุ้นตลอดเลยว่าพอปล่อยออกมาปุ๊บมันจะมีอาการเหมือนเดิมอีกไหม
จริงๆค่ะ
อืม
ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมหนุ่มคนนี้เขามีความเครียดมีความเศร้าเพราะว่าแฟนเขาทิ้งไปพอมันเกิดความเครียดในหัวใจคนที่เคยอยู่กันเป็นคู่วันหนึ่งแฟนทิ้งเราตื่นมาหมอนเขาก็อยู่ตรงนี้เสื้อผ้าที่เขาเคยสวมใส่รองเท้าเขาเคยนั่งทำกับข้าวตรงนี้มันคิดถึงไปหมดเลยค่ะและพอหนุ่มคนนี้ทนความคิดถึงไม่ได้สุดท้ายเขาตัดสินใจไปซื้อเหล้ามาดื่มเพื่อย้อมใจก่อนที่จะผูกคอลาโลกค่ะ โอ้ย
อื้อฮือ
แล้วเลือกตรง